รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เขาไม่ได้ให้เต้น
ในฐานะที่เราได้มาเล่าเรียนวิชาศาสตร์แห่งตลกที่บ้านคอมเมเดี้นี่ห้าปี
ฮะห้าปี
อ่ะ
ทำไมนานจังครับครู
อ้าวก็ถือว่าช่วงนี้ช่วงโควิดก็กักตัวไปด้วยอยู่มันนานๆไป
แต่หนูรู้สึกว่ายิ่งอยู่นานไปแล้วพวกเรายังไม่เก่งขึ้นเลยนะคะ
ใช่ครับผมรู้สึกท้อๆยังไงไม่รู้ฮะ
อย่าท้อ ท้อมีเอาไว้ให้ลิงถือ ตลกอะก็สอนกันได้นะอยู่ต่อไปอีกสิบปีพวกเธอเก่ง
เข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ
สิบปีนี่มีหวังแก่ตายคาโรงเรียนเลยนะครับครู
อีกสิบปีเดี๋ยวแฟนหนูก็คิดถึงหนูแย่เลยนะ
เธอก็อย่างเงี้ยนะ ไล่อีกหน่อยอีกหน่อยเมื่อไหร่จะเก่งเอางี้ดีกว่า
ใช่พวกเธอต้องต้องฝึกฝนไว้เยอะๆเข้าใจไหม
ใช่ไม่ทันเก่งนี่แก่แล้วฮะ
ใช่ต้องตั้งใจเรียนกันด้วยเข้าใจไหมคะ
แกด้วย
อ้าวทำไมล่ะคะ
เมื่อไหร่จะเลิกเดินตามฉันเนี่ย
ขอโทษก็เดินเป็นเพื่อนค่ะ
เออ
ท่านเชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะ เอาอย่างนี้สรุปง่ายๆนะคะทุกคนวันนี้ท่านประธานมาที่เนี่ยเพื่อต้องการจะให้พวกเธอเนี่ยแสดงความสามารถ
ครับ
หมู่บ้านนี้เราโรงเรียนตลกเห็นไหมชิงนี่มีกี่ชั้นรู้ไหม
กี่ชั้นคะ
หลายชั้นเชียวล่ะ
เอาแล้วอาวุธสามชั้น
ชิงแงงแงงแงงงับ
อ๋อแงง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 นี่คือสาม
สามชั้นบอกให้รู้ว่า
จำไว้อ่าแล้วถ้าสองชั้น
ชิงแงงแงงงับ
สองชั้นสองชั้นครับถ้าอยากรู้อะไรไม่ถามได้นะ
ชั้นเดียว
ชั้นเดียวชิงกับ
ชั้นครึ่ง
ครับชิง
แล้วถ้าครึ่งชั้น
แค่นี้พอแค่นี้
ไปได้อะ
แล้วไม่มีชั้นอ่ะ
เออ เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ยฮะ
ไม่ไม่มีชั้น
เห็นไหม
อันนี้มุกชิง
มุกชิง
อันอันนี้อันนี้เขาสอนนะเขาสอนนะแต่เขาไม่บอกตรงๆนะอันนี้
นี่โรงเรียน
อ๋อเหรอเหรอ
เขาสอนนะ
โรงเรียนสอนวิชานี้ยังไม่ได้อยู่ในวิชาในหลัก
อันนี้
แล้วมุกฉาบครับมุกฉาบ
วิชา
มุกฉาบ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฉาบนั่นนะครับฉาบปูนนะครับเรามีมุกไหม ไม่ในขณะ
ไม่ นี่ตลกไม่มีมุกเกี่ยวกับก่อสร้าง
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มี
มุกเธอเนี่ยรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงง่ายเหลือเกินนะ
ใช่
นี่ตอดอันนี้ตอดครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะคะที่ท่านประธานมาวันนี้เพื่อจะให้พวกเธอเนี่ย แสดงให้ท่านประธานได้ดู
อ๋อ
เพราะสอนมามากแล้ว
ใช่
ดูแต่วิชาที่ร่ำเรียนไปลองมาแสดงให้ฉันได้ขำบ้างสิดูที่จะขำไหม
อ่า
อันนี้ผมก็ไม่อยากจะ อยากจะบอกท่านประธานนะครับในหัวผมนี่นะครับในสมองเนี่ยไม่มีสมองนะครับมีแต่มุก
เพราะลักษณะพวกเธอเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งนั้นเลยดูแล้วต้องขำแน่นอน
ครับผม แน่นอนแน่นอน
อ่าแต่ละคนแต่ละคนเห็นไหม ใช้ได้เล่นได้ขำ
ได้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 
ถ้าใครแสดงแล้วขำมีความสามารถเราก็จะให้ออกไปเผชิญโลกภายนอก
ได้ได้ได้ไปประกอบสัมมาอาชีพนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพวกเราจะเล่นตลกให้ดูจัดเลยพี่ผมเรื่องการเล่นตลกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไปหาคณะอยู่
อืม
บอกได้คำเดียวว่าสบู่เฮ้ย
สบง
เฮ้ยสะพานเฮ้ย
สะบึม
เฮ้ย
สบาย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
นี่
เห็นไหมพวกเธอยังเรียนไม่ถึงมันยังขาดสะบักสะบอมด้วย
อันนี้ไม่ได้จดไว้ไง
นิดเดียวอ่ะ
วันนั้นลืมวันนั้นลืม
ติดต่อติดต่อดาราคาเฟ่เอาไว้เพื่อจะได้ส่งเข้าไป
หน้าสี่หน้าหน้าสี่ไง
ได้ค่ะเดี๋ยวจะติดต่อไป
อ๋อหน้าสี่มันทับสามอ่ะ
หน้าสี่อ่าหน้าสี่เป็นหน้าสาม
ลืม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 
ลืมเลยเอาไงต่อ
เอางี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นแบบว่า
เล่นให้ดี
sample sample
อ่า
รู้จักรายการรู้จักกับเป็ดไหมเป็ดรายการก่อนบ่ายอะ
เออพอจะติด
ติดต่อไว้ด้วยเราจะส่งเด็กวัยรุ่นไป
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้
พอเราเรียนจบแล้วเขาจะส่งเราไปเผชิญโชคภายนอก
ไม่
ก่อนที่เราจะไปเขาจะมอบพระอบให้เราเดินทางไป
ไม่ใช่ลิเก ไปลิเกซะแล้วโอ้
ไอ้กันตะโครบปะเนี่ย
เล่นไปอยู่กับบริษัทก่อนบ่ายคลายเครียด
อ๋อ
ใช่
แล้วเขาจะให้ไปช่วยขายปลาร้าเชิญยิ้ม
ก็คือ
มีมีมีการขายของให้ด้วยใช่ต่ออาชีพอีก
ขายเป็นประกอบอาชีพไปด้วย ท่านท่านประธานพร้อมยังครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
ให้ขำนะ
เดี๋ยวผมจะจัดให้เลย
เดี๋ยวผ่อนคลายก่อน
อ๋ออันนี้
อ่า
อันนี้
ต้องต้อง
เตรียมเตรียม
ซ้อมแล้ว
บางทีอะบางครั้งอะ
อาจารย์ซ้อมขำแล้ว
บางครั้งต้องหัวเราะทิ้งก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันอั้นแล้วมัน
เดี๋ยวมันอั้น
ได้ได้ได้
เดี๋ยวท่านประธานคะจริงๆแล้วอะไม่ต้องส่งเด็กไปส่งท่านประธานไปดีกว่าท่านประธานตลกกับเด็กเยอะเลยค่ะ
ไม่ไม่ผ่อนคลายก่อนเพราะเรารู้ว่าเด็กของเราว่าเด็กของเราเนี่ยสุดยอดทุกคน
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ นี่ดูระดับท่านประธาน
ได้ได้ ได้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 
อ่ะโอเคแสดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆเล่นกันนะเดี๋ยวเอาเอาแบบว่ายุรนันท์จารุณียุรนันท์จารุณี
ดีมาก
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ sample
เริ่มแล้วเห็นเห็นเห็นแมสไหมเห็นแมสตรงนี้ไหม
ไม่ ไม่ที่ยิ้มนะว่าไม่นึกเลยว่าจะเล่น
เป็นมุกเซอร์ไพรส์ครับผม
ไม่คาดคิด
เออเข็มขัดสั้นนี่
อะไร
คาดไม่ถึง
โอ้เหมือนเหมือน
เอาพี่เบาเอาหนักๆดีกว่าเอาเอาทีเด็ดเอาทีเด็ดเลย
เอาเอาหนักๆเอาหนักเลย เอามากระพึ่มกระพึ่มเลย
อ่ะเริ่มเลย
เอาทีเด็ดเลย
มามา
เอาแบบว่ามุกแอคโค
แอคโค
แอคโค
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวท่านประธานคะยังหัวเราะทิ้งไม่หมดอีกเหรอครับ
เขาจะเล่นแอคโคแล้ว
อ๋อจะเล่นใจเย็นค่ะใจเย็น
จัดเลยพี่ได้ได้ได้ณช่วงเวลาต่อจากนู้น
จากนี้
ขอเชิญท่านพับไก่
ครับกบ
แขกท่านผู้มีกาก
มีเกียรติ
เอาแบบนี้นะแอคโคแอคโคนะแอคโคนะพูดตามผมแล้วมันเป็นเสียงสะท้อนอ่ะสมมติว่าผมบอกสวัสดีครับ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 อะไรเงี้ยได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคโอเคสวัสดีครับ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 สวัสดีครับครับครับแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาที่นี่นี่วันนี้นี่
นี่ปูบ้าบออะไรเนี่ยคุณนะพูดแล้วให้เขาทำเสียงแอคโคตามพูดด้วยทำให้มันทำทำไม
ซ้อมไงว่าผมดิ้นได้ ผมดิ้นเป็น
แล้วทำไมไม่ดิ้นแต่แรกนี่ใครแนะนำให้มันเป็นตัวปูเนี่ย
ก็เป็นหัวหน้าห้องนี่
เราปูเราปูไม่ต้องไปไปนำเขา
อ๋อเหรอ
ปล่อยเขาเล่นไป
วันนี้ผมขอเป็นตัวปูวันนะครับครับครับแอคโคนะ
ได้ได้
สวัสดีครับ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 สวัสดีครับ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 ผู้มีเกียรติเกียรติที่มาที่นี่นี่วันนี้ดีใจมากๆขอขอบคุณ
คุณคุณคุณ
เมื่อคืน
คืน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 
มีหมาตัวเมียตัวหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หมาท้อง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 อยากรู้นักว่าใครข่มขืนหมา
ก็ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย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 ตายอย่างนี้ตาย
ดูผลดูผลดูผล
ไม่ได้พี่นักเรียนคะ
ครับ
มีมุกนอกมุกอื่นไหมคะ
นี่มุกนี้ผมไม่เล่นปากคลองตลาดเนี่ย
เป็นไงอะ
เข่งผักสั่นบุบบับบุบบับเลยนะ
เอาทำไมสั่นคะ
หมาเข้าไปติด
ดูผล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 
จัดอีกจัดอีกพี่
ฉีกเก่งนะ
อ้าวต่อเลยต่อเลยเผื่อจะชอบ
มุกเพลงไหม
เอาแล้วแต่เอาเลยจ้ะ
มุกเพลงนะพวกเราร้องเพลงกันได้พ่อผมเนี่ยตายคาไม
โอ้โหร้องเพลงเพราะ
กำลังขโมยเลยเจ้าของมาเจอยิงตายเลย
ดูผลดูผล
เรื่องยังขาดพ่อตายคาไมแม่ไม่คาตายอย่าลืม
โอ้ยลืมอะไรวะมีแม่ไม่คาตาย
หน้าแปดบรรทัดสี่ไง
เขาเหรอ
นี่ขยันจำนะ
โอ้โหมุกเพลง
สบายเลยค่ะ
สูงกลางต่ำต่ำกลางสูงทุกคนร้องเพลงได้ไหม
ได้
อย่างนี้เสียง
สูง
นี่กลางนี่ต่ำอย่างนี้ลูกลูกคอนี่สูงนี่กลางนี่ต่ำอย่างนี้
ลูกคอ
นี่ใครร้องคนแรก
ผมร้องคนแรก
ร้องเพลงอะไร
แลนวาวฮะแลนวาว
นี่คนที่ไหนเนี่ย
คนกทม
โอ้โอ้กรุงเทพมหานคร
กลางคลองมหาสารคาม
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
อย่างอย่างพ่ออย่างพ่อ
อีพอ
พ่อ
อีพอ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีหลา
เมีย
ปอบ
เฮ้ยดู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 
ต่อต่อขยี้ขยี้คิ้วเริ่มอย่างนี้แล้ว
เริ่มเริ่มขยับนะร้องได้นะ
ร้องได้
เพลงอะไรนะ
วิ่งว่าวครับ
จัดเลยดนตรีมา
เฮ้ยเฮ้ย เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจให้ใจให้ใจเอาใจให้ใจให้ใจเอาใจให้ใจให้ใจ
สุดยอดเอ้ย
เดี๋ยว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  จะเฮทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่มีสูงไม่ต่ำนะเต้นอยู่คนเดียวเนี่ย
ต้องโยกด้วย
ก็ต้องสูงกลางต่ำด้วยดิ
อยากได้อย่างนั้น
นี่อะไรสุดแล้วมันโชว์โชว์นะฮะ
อันนี้ซ้อมให้ดูครับผมดิ้นได้
ไม่ให้ปูอย่างเดียวไม่ต้องดิ้นเออปูให้เขาเล่นสูงกลางต่ำเนี่ย
ขาขวานี่มันขยับ
ดูที่นี่ท่านประธานดูอยู่
อยากผมอยากดิ้นจริงๆ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
แต่มันไม่มีใครปูคนต่อไปล่ะ
หนูเลย
เอาสูงกลางต่ำนะร้องเพลงอะไร
กลับมาทำไม
อะไรนะ
กลับมาทำไม
ไปไหนมา
มันแค่ละอองไง
ฮะ
แค่ละอองเอง
ผมไม่เล่นสนามหลวงผมไม่เล่นสนามหลวง
เป็นไงอ่ะ
ที่คนยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยหลังเวทีโบกมือย้อยย้อยเนี่ยไอ้ไม่เก็บรองเท้าหน่อยคว้างไม่ถึง
เอาเพลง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 
เพลงนะเพลงอะไร
กลับมาทำไม
ฮะ
กลับมาทำไม
ดนตรี
มาทำไมไอ้บ้านนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่ม ที่โดนกลางลาเสียงหนาตาล่วงที่ทุกในตัวหุ้มหัวรู้หรือเปล่า เที่ยวแค่ทางไปเมื่อเรียกข้าวอีสุดสะ มาทำไม
โอ้ยสุดยอด
วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่ม ที่โดนกลางลาเสียงหนาตาล่วงที่ทุกในตัวหุ้มหัวรู้หรือเปล่า เที่ยวแค่ทางไปเมื่อเรียกข้าวอีสุดสะ มาทำไม
โอ้ยสุดยอด
ไม่ได้มาต่อเลยพี่ต่อเลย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 
นี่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 อะไรอ่ะขยี้เพลงอะไรสามสิบยักษ์แจ๋วโอ้โหนี่หกสิบกว่าแล้วเรา
เพลง
ขอเพลงเหรอดนตรี
เดี๋ยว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 ก่อนไปหาเชือกมามัดตัวปูแล้ว อะไรของนักหนา
อยากอยากดิ้นอ่ะอยากดิ้น
นี่เขาก็ดิ้นอยู่
ผมดิ้นผมดิ้นดูดีกว่าตัวที่แล้วเยอะเลย
ฮะ
ดิ้นดีกว่าตัวที่แล้วเยอะ
เอาเลยเอางั้นไปดิ้นกูให้
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วไง
เอาแล้ว
เอาเลย
มาทำไม
อะไร จะร้องเพลงอะไรก็เอาแล้วก่อนจะบอกกันที่เพลงอะไรจู่ๆจะมา
<laughs>
เหนื่อยไหมล่ะลองลองปูแบบนิ่งๆมาให้คนอื่นเขาเล่นไอ้บ้าเออ
เอาเพลงอะไร
สามสิบยังแจ๋ว
โอ้โธ่ได้เลยดนตรีมา
เมื่อสาบอายุควันตาโหลงเหมือนนั่งมานั่งทำตาปิดปรี น้องอายุสามเจ็ดสามสี่ ไอ้ยังสู ไหว
เดี๋ยวจะเฮทำไม จะดีใจทำไม
ไม่
ไม่ถูกเลย
จะดูผล
เฮ้ย
ไม่ต้องดูผลหรอกเนี่ยเอาตัวตบไปเลย
ไข่ลูกยอดไข่ลูกยอด
เอาเลย
เลยแล้วเพลงอะไร
หมากัด
ไปเดินยังไงอ่ะ
อย่างนี้
เฮ้ย
เข้าเพลงเลยเข้าเพลง
ดนตรีป่ะ
มาธนากะไรแม่มา โอ้มาธนาโอ้กะไรแม่มาเร็วเร็วยาทองแม่นานวล
คนไหนนึกจะนึกจะยักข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 ยัก
อะไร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  อะไรให้เขาเล่นไม่ต้องดิ้น
คุณครูขาหนูหนูต้องฟ้องค่ะ
ฟ้องเรื่องอะไร
ก็หนูหายไอ้นี่เอาไปกินหมดเลย
ปิดมุกเลยปิดมุกเลยปิดมุก
ดีดอยู่คนเดียว
เอาแบบว่านี่นะ มุกเพลงไม่ได้ ต้องเอามุกอะไร
เพลงพื้นบ้านไหม
อะ
เพลงพื้น
เพลงพื้นบ้าน
อ่ะ
เพลงพื้นบ้านนี่อะไร
พื้นพื้นบ้านเนี่ยปาเก้
ได้ไหมได้ไหมอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว รู้รู้รู้แล้วว่ามีรู้แล้วว่ามีรอยยิ้มอยู่รู้แล้วรู้แล้ว
ต่อเลยพี่ต่อเลย
อ่าเพลงพื้นบ้านเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวปูนะ
เออ
ปูปูปู
เออฉันเป็นตัวปูแล้วพวกแกก็เป็นตัวกุ้ง
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
เอาฉันเป็นตัวปูพวกแกเป็นตัวกุ้ง
กุ้งปูปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ไปเองเดี๋ยวได้เอง
เอาเป็นเพลงอ่าเพลงเกี่ยวข้าว
อ่าได้
โอเค
ฉันจะขึ้นนะเออเงอเออเงอใช่เออเงอเงอแล้วใช่เออเงอเงย เออเงอเออเงอใช่เออเงอเงอแล้วใช่เออเงอเงย เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่รับล่ะ
อ้าว
ไม่รับยังไงอ่ะ
รับไงโยนอะไรมา
เอาพอเออเงอเออเงอใช่เออเงอเงอใช่เออเงอเงยแกก็รับว่าเฮ้เอาเฮ้เฮ้
อ๋อต้องต้องอย่างนี้เหรอ
เออ
อ่า
โอเค
เออเงอเออเงอจะเออเงอเงอแล้วจะเออเงอเงย
เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ถูกป่ะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
มันยังไง
มันต้องเฮ่เฮ่เฮ่
อะไรอ่ะ
แจ๋เปล่า
ก็เฮ ก็เฮ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ใช่แจ๋เปล่า
ก็เฮ่ไง
บอบอเด้อ
ลองสิ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
อ่ะ
เฮเฮเฮเล่นเสียงเล่น
อ่ะ
เฮ่เอาเฮ่เฮ่
เสียง
อ่ะ
เฮเอาเฮเฮ
อ้าวเขาก็เฮกันดิ
อ่ะก็เป๊ะนะ
เนี่ยเฮกันหมดได้ล่ะ
คะ
เออมันเพี้ยนเพี้ยนยังไงไม่รู้อะ
ผมเล่นเสียงอ่ะ
เออ
เออเงอเออเงอจะเออเงอเงอแล้วจะเออเงอเงย
ห้วยเอาห้วยห้วย
เอาเฮ่เฮ่ อ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
มันก็ยังมีแปลงๆมา
เช็คทีคะ
แจ๋เปล่า
อืมฟังสิคะเฮ้เอาเฮ้เฮ้
อ่ะ เออแล้วเสียง
เฮ่เอาเฮ่เฮ่
เฮเอาเฮเฮ
ฮะ
อ่า
ก็ไม่มีอะไรนะ
ก็เฮกันทุกคนน่ะ
ก็เฮหมดดิคะ
เอาใหม่
อ่า
เออเงอเออเงอจะเออเงอเงอแล้วจะเออเงอเงย
ห้วยเอาห้วยห้วย
เฮ้
โอ้
นี่ไง
เลย
มุกนักหลังคากระพือหลังคากระพือ
เออ เด็กๆครูนึกได้แล้วเธอออกจากที่นี่ไปเถอะนะเธอเล่นยังไงเล่นตะแขกหลับไปแล้วอะ โอ้ย
ไป
เอาโอ้
เอามุกเลย
ครูขาครูขาเด็กเล่นเล่นเลิกแล้ว ครูขา
ขออีกมุกขออีกมุกค่ะ
โอ้ ไปได้แล้วโอ้ย
สุดแล้ว
สำหรับวันนี้เราเฮ้ย
เอา
ไอ้งามไส้
อืม
มาซะยาวไปเอาสั้นๆ
เฮ้ยโอ้ย
ตาย
เฮ้ยแขกประจำนี่
ผมเป็นแขกขาประจำ เพราะว่ามาแต่ละทีไม่เคยใส่ขาปลอมมาเที่ยวเลย ไม่ได้เอามา
ปูผัดผงกะหรี่นี่เชฟของเรานี่มาจากเหลาเลย
อ๋อมาจากโรงงานดินสอ หัวหน้า
ครับ
เด๋อ
อันไหนหัวไหนหน้าครับนะ
อ่า